เพื่อจะชวนมาปลดล็อกตัวเองกันค่ะ กับเรื่องที่เราทุกคนต้องทำค่ะ ใช้คำว่า the must เลย นี่ค่ะ กล่องนี้น่าจะเริ่มคุ้นตากันอยู่บ้างแล้วนะคะ คือ antigen test นะคะ ที่เครื่องมือชุดตรวจเช็คในเบื้องต้นว่าเรามีเชื้อโควิดไหม
มีเชื้อโควิดไหม
อันนี้ตอนนี้จำเป็นมาก และเดี๋ยววันนี้เอื้อยจะตรวจตัวเองค่ะ อย่างที่บอกว่าเรามีคุณพ่ออยู่เอื้อยมาบ้านนี้ทุกอาทิตย์ ก่อนมาไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ถึงจะระวังตัวแล้วก็ตาม เรามีไปออฟฟิศบางครั้งไปที่สาธารณะพอสมควร ถึงแม้จะเลือกที่ที่ห่าง เราต้องทำกันเพราะเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะติดหรือไม่ติด เอื้อยก็เลยถือโอกาสจะ swab ตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะมาบอกวิธีง่ายๆ แล้วบอกให้รู้ว่าไม่ต้องกลัวค่ะ ใช้ความเก่าให้เป็นประโยชน์ เขาบอกว่ามันเจ็บ มันเจ็บแค่ตรวจมันยังดีกว่าเจ็บด้วยโควิดนะคะ โอเค มาดูเครื่องมือก่อน มันจะหน้าตาคล้ายๆกันหมดอยู่ที่ยี่ห้อที่เราได้มานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอื้อยไปเปิดให้ดู ข้างในมันจะประกอบด้วยของทั้งหมดที่เราจะใช้ตรวจตัวเองนะคะ หรือ antigen test ได้เนี่ย มันจะมีอยู่ของอยู่ประมาณ สาม ส่วนหลัก อย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่เขาจะแยงเราไปในจมูกก่อน อ่ะ คือเป็นเขาก็สำลีอะนะคะ ไม้ซึ่งเขาก็จะทำมา ซึ่งเราใช้ไม้อะไรไม่ได้นะ เขาก็จะทำมาปลอดเชื้อนะคะ มีพันหัวสำลีที่มันจะปึ๊ดในความความใหญ่พอเข้าไปในรูจมูกลึกได้ จากตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมีที่ที่เสร็จแล้วเอาไปเทสน้ำยาถูกไหมคะ เขาก็จะมีหลอดน้ำยาให้เราเป็นแบบนี้ เป็นหลอดน้ำยาใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาไปนี้เสร็จแล้วเขย่า เขย่าเชื้อที่จากจมูกจะมีเชื้ออะไรไม่ใช่โควิดอะไร เขย่าปั๊บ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 สักท่องไว้ในใจ สิบห้า วิให้น้ำยามันเข้ากัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเขาก็จะมีตัวแผงอันนี้ อ่าสำหรับผู้หญิงน่าจะพอคุ้นเคยนะคะ เช็คการตั้งครรภ์ลักษณะแบบเดียวกัน ก็บีบตรงนี้หยอดไปในรูกลมๆ แล้วเดี๋ยวรอผลไม่เกินหนึ่งนาที ขึ้นมาหนึ่งขีด แปลว่าปลอดภัยไม่มีเชื้อโควิด เพราะน้ำยาอันนี้มันสำหรับดักจับเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ สิบเก้า นั่นเอง ถ้าเราไม่ได้ติดอันนั้นมันก็จะขึ้นขีดเดียวก็สบายปลอดภัย ถ้าสองขีด ห้า เบื้องต้น คราวนี้ไปเลยค่ะรีบหาหมอ บางครั้งสองขีดเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเชื้อไวรัสประเภทใกล้เคียง อาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ได้ แต่ถ้าเจอสองขีด เราก็ได้ระวังตัวนะคะ แล้วไปเช็คที่โรงพยาบาล โอเค มาเริ่มสวอปกันเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเอื้อยจะทำการสวอปตัวเองแล้วนะคะ หายใจยาวๆนะคะ ตอนนี้ วันนี้ก็จะมีหลานชายนะคะ มามาทำการสวอปให้ ถ้ามีคนอยู่ที่บ้านก็ก็ช่วยได้ เผื่อเราจะแยงเข้าไปไม่กล้าลึกนะคะ แต่ถ้าไม่มีคนอยู่ เครื่องมือนี้ทำด้วยตัวเองได้ แต่วันนี้เอื้อยให้หลานทำ เอาละค่ะ สวอปแล้วค่ะ พร้อมค่ะปาล์ม
เอานะ ไม่ใจ แป๊บนึง
เสร็จแล้วค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็จะหยอดไปในตัวน้ำยานะคะ ก็จะแสบๆในจมูกหน่อยนะคะ หยอดไปในน้ำยาที่เขาให้มาเรียบร้อยนะคะ นี่เขย่าให้เข้ากันกับเชื้อในจมูกของเรา ต้องเข้าไปลึกเลยนะคะ ลึกเข้าไปในโพรงจมูกสุดเลย ถ้าทำเองแล้วตื้นๆ อันนี้จะไม่ได้เชื้อออกมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอันนั้นเป็นขีดเดียวแล้วตื้นไม่ใช่ ต้องเข้าไปลึกสุดใจค่ะ เขย่าค่ะ อ่า เขย่าแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคราวนี้มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกันนะคะ มาดูนะคะ ตอนนี้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ใช้เวลานิดหนึ่ง ให้น้ำยาเข้าไปเต็มก่อนนะคะ น้ำยายังไม่เต็มเขาก็จะเดินของเขาไปตามนี้ อ่า ดูนะคะ อ่า ตอนนี้ก็กำลังจะเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้น มาลุ้นขีดที่ขึ้น เดี๋ยวมาลุ้นนะคะ ตอนนี้หนึ่งขีด เรารอดูกันสักพักหนึ่งนะคะว่าจะขึ้นขีดสองไหม ถ้าไม่ขึ้นอีกขีดหนึ่งแปลว่า เอื้อยปลอดภัยจากเชื้อโควิดค่ะ ถ้าขึ้นกับตัวใครตัวมันแล้วกันนะคะในบ้านตอนนี้ อ่า รออีกสิบห้าวิว่าขีดขึ้นไหม มีไหม มีไหม มีขีดขึ้นสักอันไหม อ่า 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 โอเคค่ะ สำหรับนะคะ Antigen Test นะคะ ตรวจสวอปโควิดวันนี้ของตัวเอื้อยเองวันนี้ปลอดภัย ถามว่าต้องทำบ่อยๆกี่ครั้งไหม จริงๆแล้วเขาให้ทำกันทุกอาทิตย์เลยนะคะ ถ้าในครอบครัวที่มีกันหลายคน เพราะเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะโชคร้ายไปเจอหรือเปล่านะคะ แต่อย่างไรซะก็พยายามนะคะ ทำในโอกาสเท่าที่ทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีผู้สูงวัยอยู่ในบ้าน ปลดล็อกตัวเองค่ะ ป้าอาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะ มีเรื่องดีๆ มีคลิปดีๆ มาแชร์กันเพื่อให้เราสูงวัยอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ